ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางหวยฮานอยนะครับ2ตัวเน้นรูดนะครับ ในงวดวันที่ 18 นะครับพฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2564 นะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับ ตัวเลขแนวทางที่ผมให้ไปนะครับ เด่น 1 กับ 2 นะครับ เด่น 1 นะครับก็เข้า 10 นะครับ ตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะครับสำหรับรูด 2 นะครับ ก็เข้า 26 นะครับ แล้วก็ 25 นะครับ 26 ในรอบปกตินะครับ 25 ในรอบ VIP นะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับ ผมพี่น้องก็ในช่วงของนอย VIP นะครับ ก็เกิดเหตุขัดข้องนะครับ ตัวเลขก็หายไปนานนะครับ ก็เพิ่งโผล่นะครับ ก็เข้านะครับ 25 นะครับ ผมพี่น้องเลข 3 ตัว VIP ก็ 856 นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ ก็เข้า 3 นอยนะครับ เข้านอยเฉพาะกิจแล้วก็ปกตินะครับ แล้วก็ VIP นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับ กับ FC พี่น้องนะครับ ที่ได้สูตร 2 ตัวเน้นรูดไปนะครับ สูตรนี้ก็พลาดยากนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ได้ตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาชมไปพร้อมกันเลยนะครับ กับตัวเลขแนวทางที่ผมได้มานะครับ เลขที่ผมได้มานะครับ เน้นรูด 0 กับ 9 นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ เด่น 0 ก็จะมี 09 นะครับ 00 นะครับ 05 นะครับ 02 นะครับสำหรับเด่น 0 นะครับ เด่น 9 นะครับ ก็จะมี 91 นะครับ 95 นะครับ 94 นะครับ 97 นะครับสำหรับเด่น 9 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ ก็จะมี 609 นะครับ 795 นะครับ 605 นะครับสำหรับตัวเลขชุด 3 ตัวนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มานำเสนอนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอย 2 ตัวเด่นเน้นรูดนะครับ ในงวดวันที่ 18 นะครับพฤษภาคม พ.ศ. 2564 นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องนะครับ ที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับคิมพารวยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกไลค์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ มีความโชคดีนะครับ มีความสุขทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมพารวยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ